เอาตรงไหนดีนะ
มานี่มานี่
ตรงนี้ก็น่าเล่นตรงนี้ก็น่าอร่อยเว้ยนี่มันเค้กนี่นะ อยากได้เค้กมากินมานานมากแล้ว เออทำไงอ่ะ หันมามองกล้องหน่อย อยากกินเค้กมานานมากเลย ตัวใหญ่มาก อยากกิน ทำไมไม่กินอาหารนะ นอกบ้านอ่ะมาเบื่อ จะเข้าบ้าน เออ เฮ้ยอยากไปแล้วกันเนี่ย เฮ้ยตัวนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับท่านผู้ชม งำเลย อ้วนตัวนี้ ดูดิ
เป็นเปล่าช็อกโกแลตอ่าแล้วลองกินดู
อ้วนโอ้โอ้อะไรอ่ะน่ากินจัง น่ากินจัง
กินไม่เป็น
ใช้เป็นสิบสิบวินาทียังได้
กินไม่เป็น
อร่อย
หนูกินไม่เป็นครับอาหารเม็ดคุณก็กินไม่เป็น
นะ กินไม่เป็นเนี่ยโตแล้วยังกินไม่เป็นอีกกว่าอาหารเม็ด อาหารเม็ดต้องกินน้ำตามด้วย อาหารเม็ดต้องกินน้ำตามด้วย ดูสิมันสามารถหูพับแล้วก็หูตั้งได้ ตลกไหมครับท่านผู้ชม เออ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 อะไรอ่ะเออเออเอออยากเข้ามันอยากเข้ามันอยากเข้ามันไม่ได้ไม่ได้ เออไม่ได้ได้ไงแล้วทำไมพวกเขายังเข้าได้เลยบ๊ายบาย